สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับ Kru Cake เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องทักษะการกระโดดไกลแล้วก็การกระโดดสูงจากคลิปที่แล้ว จากคลิปที่แล้วเราเรียนทักษะการกระโดดขาคู่ กระโดดขา ขาเดี่ยวใช่ไหมลูกแล้วก็กระโดด ไปข้างหน้าแบบสลับฟันปลาใช่ไหมคะส่วนคลิปนี้เราก็จะเรียนยากขึ้นมานิดนึงโอเคไหมลูกแต่ว่าก็ไม่ยากสำหรับพวกเราหรอกพวกเราทำได้อยู่แล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนส่งคลิป การฝึก ในคลิปที่แล้วมาให้คุณครู ทุกคนนะลูกเพื่อที่ว่าคุณครูจะได้ดูว่าพวกเราฝึกกันไปถึงไหนแล้วถึงค่อยมาทำคลิปนี้ก็คือคลิปที่สองของคุณครูโอเคไหมคะค่อยมาทำคลิปนี้นะ คลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่รู้ว่าดูได้จากที่ไหนให้นักเรียนกดเข้าไปตรงนี้หรือว่าดูตรงนี้ได้เลยนะลูกดูตรงนี้นะคลิปแรกนะแล้วค่อยๆมาทำทักษะที่สองอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปฝึกในทักษะ ของชั่วโมงนี้เราจะต้อง วอร์มร่างกายกันก่อนโอเคไหมลูกเราจะไปวอร์มร่างกายกันเลยไปกันเลย ท่าที่หนึ่งนะคะนักเรียนเราจับมือประสานกันทั้งสองข้างแบบนี้นะคะแขนตึง เสร็จแล้วดันแขนขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะลูกแบบนี้นะ ยก ส้นเท้าขึ้นเขย่งปลายเท้าพร้อมกับค้างไว้แบบนี้นะลูกแล้วก็นับพร้อมคุณครูนะลูกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคต่อไปท่าที่สองเราจะแยก เท้าออกนิดนึงโอเคไหมคะแยกเท้าออกประมาณนี้นะ มือประสานกันเหมือนเดิมก้มตัวลงไปด้านล่าง เข่าไม่งอแล้วลูกเข่าไม่งอนะพร้อมกับนับหนึ่งถึงสิบถ้านักเรียนคนไหนตัวอ่อนมีความอ่อนตัวสามารถแตะที่พื้นได้เลยนี่แบบคุณครูเลยโอเคไหมคะแตะพื้นแบบคุณครูเลยแบบนี้นะเข่าคุณครูไม่ได้งอนะพร้อมกับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค เก่งมากๆต่อไปท่าที่สาม เราจะยืดขากันบ้างนะคะ พร้อม เราจะยืดข้างซ้ายก่อนนะ มือซ้ายจับที่ข้อเท้าด้านซ้ายถ้าใครยืนแบบนี้แล้วจะล้มคุณครูแนะนำให้ แขนขวาเอามาข้างหน้าแบบนี้เพื่อเป็นการ balance ความทรงตัวนะคะลูก balance การทรงตัวนะพร้อมกับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพร้อมเปลี่ยนข้างลูกเปลี่ยนข้างทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเวลาเรายืดท่านี้นะลูกเราจะต้องรู้สึกว่าเราจะรู้สึกเจ็บๆกล้ามเนื้อตรงนี้นะกล้ามเนื้อหน้าขา ต้นขาด้านบนนะลูกโอเคไหมคะพร้อมกับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเก่งมากๆต่อไปเป็นท่าที่ ห้าท่าสุดท้ายโอเคไหมลูกท่าสุดท้ายเราจะแยกขาออกเสร็จแล้วเราจะกางแขนแบบนี้ แตะขาสลับปลายเท้าโอเคไหมลูกพร้อมนะคุณครูจะเริ่มจากมือขวาแตะที่เท้าซ้ายก่อนนะพร้อมนับหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมพร้อมแล้วไปกันเลยลูกหนึ่งขึ้นมาก่อนนะลูกเผื่อใครเวียนหัวนะสองฮึบ สามฮึบ สี่ฮึบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปเราก็จะไปฝึกทักษะ กันแล้วนะคะทักษะที่หนึ่งจะเป็นทักษะการกระโดดไกล โอเคไหมลูกดูคุณครูนะการกระโดดในครั้งที่แล้วเราเรียนทักษะการกระโดดขา คู่ แล้วก็การกระโดดขาเดี่ยวใช่ไหมลูกแล้วก็ทักษะสุดท้ายจะเป็นทักษะการ กระโดดขาเดี่ยวแต่แบบสลับฟันปลา เออการก้าวกระโดดอะทักษะที่สามจะเป็นการก้าวกระโดดใช่ไหมลูกเราเรียนกันไปแล้วสามทักษะ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนทักษะการกระโดดไกลโอเคไหมลูกคุณครูจะสาธิตการกระโดดไกลให้เด็กๆดูก่อนโอเคไหมคะ ลักษณะของการกระโดดไกลเราก็จะย่อเข่าลงเล็กน้อยย่อเข่าลงเล็กน้อยสังเกตเท้า Kru Cake นะจะไม่ชิดกันแบบนี้เลยนะไม่ชิดกันแบบนี้นะจะแยกออกนิดนึงนะลูกแยกออกนิดนึงให้พอดีหัวไหล่พอดีหัวไหล่ถ้าสมมุติว่า ทำไมทำไมทำไมถึงไม่เอาเท้าชิดกันแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าบางคน ยังยังยังไม่มีการทรงตัวยังไม่รู้จักว่าต้องทรงตัวแบบไหนใช่ไหมลูกถ้าเอาเท้าชิดกันแบบนี้เป็นไงตัวล้มไหมล้มแยกเท้าออกเล็กน้อยโอเคไหมคะ แยกเท้าออกเล็กน้อยเสร็จแล้ว มือจะเท้าเอวหรือว่าจะเหวี่ยงแขนไปด้านหลังเพื่อเพิ่ม แรงส่งก็ได้โอเคไหมคะอ่ะดู Kru Cake นะ Kru Cake สาธิตให้ดูว่าทำแบบไหนพร้อมฮึบ โอเคไหมคะแบบนี้นะลูกไกลหรือไม่ไกลไม่เป็นไรโอเคไหมคะแค่ทำได้รู้ทักษะก็พอ คุณครูแนะนำให้เด็กๆไม่ทำบนพื้นกระเบื้องนะลูก เพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกจะลื่นถ้าสมมติว่าเรากระโดดไปปุ๊บเกิดลื่นก็ลื่นปื๊ดแล้วก็ เดี๋ยวหัวฟาดพื้นโอเคไหมคะคุณครูแนะนำถ้าเป็นเด็กเล็กๆนักเรียนเล็กๆป .หนึ่ง อย่างเงี้ยแนะนำให้อยู่กับผู้ปกครองหรือว่าอาจจะเป็นพื้นแบบแบบ Kru Cake ก็ได้จะได้ไม่ลื่นโอเคไหมลูกอ่ะทีนี้เรามาทำพร้อมคุณครูเลยถ้างั้นเราจะกระโดดไปแล้วก็กลับสักประมาณสี่รอบโอเคไหมลูกแค่สี่รอบเท่านั้นนะไกลหรือไม่ไกลไม่เป็นไรเอาแค่เราทำได้นะลูกนะพร้อมนะพร้อม ฮึบ นะ หนึ่งคุณครูได้หนึ่งรอบแล้วนะเสร็จแล้วคุณครูจะหันหลังแล้วก็กระโดดกลับโอเคไหมลูกหันหลังแล้วก็กระโดดกลับ ฮึบ สองอ่ะรอบที่สามนะ รอบที่สามฮึบ รอบที่สามอ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายครูไม่กลับแล้วครูจะไปข้างหน้าเลยนะไปข้างหน้าเลยนะฮึบ อ่าโอเคเสริมนิดนึงนะลูกลักษณะของการกระโดด ตอนเราลง เราจะลงเท้าเราจะลงพร้อมกัน เราจะไม่ใช้ส้นลงแบบนี้ เราจะไม่ใช้ส้นลงแบบนี้จะใช้ปลายเท้าลงแบบนี้นะลูกโอเคไหม ใช้ปลายเท้าลงก่อนแล้วเราก็ค่อยยืนมันจะ balance การทรงตัวเราจะไม่ล้ม ส่วนทักษะที่สอง จะเป็นทักษะการกระโดดสูงเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ ทักษะการกระโดดสูงลักษณะของการกระโดดเท้าเราจะชิดกันเลยนะ เสร็จแล้วดึงเข่าให้ชิดหน้าอกอันนี้จะเป็นทักษะการกระโดดสูงถ้าสำหรับ เด็กๆคนไหนนักเรียนยังทำไม่ได้เด็กๆหรือนักเรียนเนี่ยยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรคุณครูแนะนำให้นักเรียนเอามือเท้าเอวก่อนนะลูกเอามือเท้าเอวเสร็จแล้วกระโดดแค่นี้ก่อน กระโดดแค่นี้แล้วก็ค่อยๆพับขาขึ้นมา ค่อยๆพับขาขึ้นมาโอเคไหมลูกถ้าเริ่มทำได้ฝึกได้แล้วคุณครูแนะนำให้ กระโดดสูงๆดึงเข่าให้ชิดหน้าอกโอเคไหมคะลูกโอเคนะเดี๋ยวดูเค้กก่อนเลยดูเค้กก่อนเลยพร้อม ฮึบ โอเคไหมลูกแบบนี้นะ แบบนี้ถ้าใครทำเก่งกว่าคุณครูแล้วทำได้เลยนะลูกแต่ต้องดูพื้นที่บ้านของตัวเองด้วยนะไม่ไม่ไม่คุณครูไม่อยากให้ทำบนพื้นกระเบื้องเท่าไหร่อ่ะคุณครูกลัวเกิดอุบัติเหตุ หาพื้นที่โล่งๆนะลูกพร้อมนะคุณครูจะทำสักสี่ครั้งเหมือนเดิมโอเคไหมคะเดี๋ยวคุณครูสาธิตให้ดูก่อนสี่ครั้งแล้วก็เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะพร้อมฮึบ หนึ่ง สอง สามฮึบ สี่ โอเคไหมคะสี่ครั้งเดี๋ยวทีนี้เรามาทำพร้อมคุณครูเลยโอเคไหมคะทำพร้อมกันเลยนะทำช้าๆก่อนอะทำช้าๆก่อนเดี๋ยว Kru Cake ทำช้าๆไปพร้อมกันฮึบเอาแค่นี้ก่อนฮึบหนึ่ง อ่ะครั้งที่สองจะสูงกว่าเดิมแล้วนะ ฮึบ สอง ต่อไปครั้งที่สามครั้งที่สามฮึบ ต่อไปครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ ฮึบ โอเค เป็นไงกันบ้างคะเหนื่อยไหม โอเคนะครบสี่ครั้งวันนี้เราเรียนกันไปสองทักษะได้แก่ทักษะที่หนึ่งก็คือทักษะการกระโดดไกล โอเคไหมคะอย่างที่คุณครูบอกไกลไม่ไกลไม่เป็นไรนะลูกค่อยๆฝึกไปทักษะที่สองเป็นทักษะการกระโดดสูง ค่อยๆฝึกจาก กระโดดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ค่อยๆฝึกขึ้นไป เรื่อยๆนะลูกใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกไปคุณครูไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ ส่วน คลิปที่แล้วที่เด็กๆได้ฝึกไป ใครที่ยังไม่ได้ส่งการบ้านคุณครู ให้ส่งด้วยนะคะแล้วค่อยมาฝึกคลิปนี้นะให้ส่งคลิปที่แล้วก่อนแล้วค่อยมาฝึกคลิปนี้นะลูกโอเคไหมลูก โอเคสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันเท่านี้โอเคไหมคะส่วนชั่วโมงหน้าจะเป็นทักษะอะไรให้นักเรียนติดตามคุณครูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ